ไถคืนพี่เบิ้ลลูก ถ้ามีเวลาเราก็ต้องเล่นให้เต็มที่เดี๋ยวกลับบ้านก็อดเล่นแล้วนะ พอดีมีถ่ายพี่ๆเป็น background ข้างหลังเรื่อยๆ <laughs> น้อยเขาก็กล้าที่จะถามไง กล้าที่จะถามแล้วกล้าที่ให้พี่เขาสอนก็ใช้ได้ โอเค <laughs> โอเคพ่อจ๋าถ่ายอยู่เล่นไปเถอะเล่นได้
เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำ skateboard แบบว่า พุ่งแล้วเนาะ
แบบไหนอ๋อ
แบบว่าสะดุดแล้วพุ่งอะไรเงี้ย
เลี้ยวได้แล้วนะ
ขอน้ำหน่อย
ได้ครับ
มีน้ำอะไรอ่ะ
มันน้ำปั่นปุ๊กปิ๊ก
น้ำหมด น้ำหมด
กินน้ำจืดดิลูก
ขอกินน้ำหน่อย
ได้ครับ
กินน้ำหน่อย
เติมพลังพักยก หมดแรงเลยเหนื่อยมาก
ก็ยังได้อยู่
ได้อยู่โอเค ต้องเล่นให้เต็มที่ไงเดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วก็ไม่ได้เล่น
ยังมันบอกว่ากลับบ้านเลย แล้วพ่อกับแม่ค่อยไปนะ
โอ้โห
นะ
ครับครับ
ปิดเลย
<laughs>
พ่อของเรายืมไอ้นี่หน่อยดิจะเอาไอ้นี่ไปกิน
ไปเก็บก็ได้ ป้านะถ่ายไปลูก
อย่าไปวางอย่างนั้น เทคนิคมันอยู่ตรงนี้เลย
เอาหน้าให้ถูกนะครับเอาหน้าให้ถูกนะครับ ขึ้นหน้าให้ถูกไหมลูกพลิกหน้าถูกยัง พลิกหน้าถูกยัง หันหน้าให้ถูกอะ
พี่เปิ้ล
<laughs> ไปเลยลูกไป เลยดิ ถ้าพลิกหน้าให้ถูกดิลูก พี่ก็ต้องเล่นนัดก็ต้องหัดไถดิลูก